นอกจาก
อันนี้เรากำลังเปลี่ยนนะครับ อันนี้คือจิ้งโกร่งหนึ่งคันนะครับ ที่ผมบอกว่าจะเป็นคันทดลองนะ หนึ่งคันนะครับ ใครไม่เชื่อก็ลองย้อนกลับไปดูได้นะฮะ อันนี้คือ ผมใส่ผ้าสแลนครับแรกๆนี่เราจะย้ายมาใส่เป็นใส่แผงไข่นะครับ เพราะว่ามันรู้สึกว่ามันจะโตช้านะฮะ ข้ออื่นๆก็ใหญ่แล้วล่ะครับ ก็ไม่ถึงกับช้านะเพราะว่าแต่ เซฟไปก่อนนะเสียดาย หนึ่งคันแบบแน่นๆเลยนะ นี่เราก็จะย้าย จากผ้าสแลนมาใส่เป็น แผงไข่ทำปกตินะครับ ที่กรงหนึ่งคันทดลองที่ผมเคยถ่ายรูปไว้ว่าจะเป็นคันเรียลลิตี้นะครับ ดูผลนะครับ วันนี้มีลูกค้าโทรมานะครับ แรกๆว่า สั่งไป2 คันบอกว่า ทำไมไม่ได้น้อยจังนะครับ วันนี้โทรมาโอ้บอกว่า ได้แยกบ่อนะครับ ได้แยกบ่อเป็น2 บ่อนะ เพราะว่าตอนเล็กๆมันไม่โชว์ตัวนะครับ เขาก็เลยมาโทรมา ปรับความรู้สึกกันนิดหน่อยนะครับสำหรับ2 คันที่เคยส่งไปนะฮะ พอโตมาเขาตะลึงนะครับ ต้องแยกบ่อเลย มันแข็งแรงนะครับ ดูมันโดด เฮ้ย สนานกันเลยทีเดียวครับ หนึ่งคัน ถ้ารอดหมดนี่ก็ แจ๋วเลยนะครับ อันนี้บ่อ ประมาณ 190 เซนคูณ2 เมตร 20นะ ไม่ใช่บ่อใหญ่บ่อเต็มนะครับ แต่หนึ่งคันนะครับ มันก็ หนา สัก แน่นเอียดเลย อันนี้เราก็เรียงแบบ ประกบข้างนะครับ ประกบข้าง3 แถวนะ ก็จะค่อยๆเรียงเข้าไป ดูมันกระโดด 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 จะขาหลุดนะเว้ย อยู่นิ่ง พูดไม่รู้จักความเลย บอกว่าอยู่นิ่งๆครับ ขันเดียวขันเดียวจิ้งโกร่งขันเดียว ขันเดียวเด้อขันเดียว อันนี้ตัวได้ ประมาณเดือนกว่าครับ ฟักตอนเดือนธันวาประมาณ จะเกือบ2 เดือนแล้ว เป็นการ กระทำที่ไม่ควรอย่างยิ่งครับมา ยุ่งกับจิ้งโกร่งช่วงนี้ <laughs> ค้าหลุดง่ายเหลือเกินนะฮะ แต่เราจำเป็นต้อง สร้างบ้านใหม่ให้มันครับ ที่แรกว่าจะลองพัสแลนนะฮะ <laughs> พัสแลนเราก็ ที่จริงมันก็ดีนะครับอันนี้อยู่กับพัสแลนมาเกือบ2 เดือนแล้วนะ แต่ผมกลัวว่าเดือนกุมภาพันธ์จะหนาวจัดนะ มันจะ ไม่มีที่หลบ